จบแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ การทำกรอบรูปจากวัสดุเหลือใช้นะคะ ก่อนอื่นนะเราจะมาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะเด็กๆโดยรอบแรกนะคะครูเพนจะ อ่านให้เด็กๆฟังก่อน รอบที่จองกรอบรูปแสงสวยกรอบรูปแสงสวยมาช่วยกันทำ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์นั้น มีกระดาษเก็บความทรงจำมากมาย ให้เราได้ชื่นชม อีกหนึ่งรอบนะคะพร้อมกันเสียงดังฟังชัดนะ คำคล้องจองอุปกรณ์เหล่านี้นะคะเป็นอุปกรณ์วัสดุในการทำอะไรคะกรอบรูปนะคะมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วมีแค่3อย่างใช่ไหมคะในคำคล้องจอง วันนี้คุณครูจะมา สอนเด็กๆเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการทำกรอบรูปนะจากการที่ครูเพนให้เด็กๆไปหาข้อมูลกับคุณพ่อคุณแม่มายังโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอามานะปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะลูกปรบมือเพื่อน เพื่อนเอาหลอดกระดาษรางมาใช่ไหมคะมีใครอยากบอกเพื่อนอีกว่าตัวเองเอาอะไรมาบ้าง นั่งให้เรียบร้อยก่อน เอามือลงค่ะ ยกมือ น้องเอลิกค่ะน้องเอลิกเอาอะไรมาบ้างลูก เอาอะไรมาบ้างครับบอกเพื่อนๆสิ ไม้ไอศกรีมมีอะไรครับ ลูกแล้วก็กาวน้องนาราเอาอะไรมาที่ไม่เหมือนเพื่อนล่ะลูก เอาอะไรมาคะ น้องเอาอะไรมาลูก น้องเอาอะไรมาคะ เอาอะไรคะเรียกว่าอะไรลูก ไม้ไอศกรีมไม้ไอศกรีมยกมือ เอามือลง ยกมือ น้องฟีฟ่าอะไรอีกบ้างลูกที่เราต้องใช้ในการทำกรอบรูป อะไรคะ มีอะไรบ้างลูก ไม้บรรทัดไม้บรรทัดเรามาทำอะไรคะ วัดอะไรคะวัดขนาดรูปใช่ไหมคะว่าเราจะเอา กระดาษนิตยสารหรือกระดาษอะไรคะลูก กระดาษห่อของขวัญภาษาอังกฤษ Gift wrapping paper Gift wrapping paper ต่อไปคือกระดาษอะไรคะใครรู้บ้างกระดาษชนิด กระดาษนิตยสาร ภาษาอังกฤษ paper magazine พูดใหม่